เริ่มแรกนะคะ เวลาเราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้นะคะ ตัวแรกนะคะ คือครีมกันแดดเลย เพราะว่าเราจะต้องเจอแดดนะคะ เจอแสงแดดอะไรเงี้ยที่มันจะมาทำร้ายผิวหน้าของเรา เราก็ต้องมีวิธีป้องกัน วันนี้อ้ำเลือกใช้ครีมกันแดดนะคะ ของมิซูมิเป็นสูตรกันน้ำจ้าก็ทาลงไปให้ทั่วใบหน้านะจ๊ะ
เราเล่นสงกรานต์เนี่ยเราต้องเจอทั้งน้ำนะเจอทั้งคนเอาน้ำสาดใส่ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเปียกอ่ะเออเราก็ต้องแบบเนาะนิดนึง ทากันแดดบำรุงไว้น่าจะได้ไม่เสีย
ขั้นตอนต่อมานะคะพี่อ้ำจะใช้แป้งตัวนี้ค่ะ babalah นะคะ เป็นแป้งตัวใหม่ล่าสุดของ babalah ค่ะ สังเกตไหมคะว่า แพ็กเกจเขาจะสวยงามมากนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นแพ็กเกจสีดำมีลวดลายรอบๆ แล้วก็มีเขียนคำว่า babalah เป็นสีม่วงค่ะ ใช้งานนะคะก็กดเปิดตรงนี้นะคะ กดปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มีกระจกนะคะ แล้วก็มีลายที่เขียนว่า babalah ด้วย อาจจะไม่เห็นแล้วเพราะว่าพี่อ้ำมีการใช้งานตัวนี้ไปแล้วด้วยนะจ๊ะข้างล่างนะคะ ก็เปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งได้นะคะ ก็จะมีพับนะจ๊ะ มีพับมาให้แบบนี้ พับด้านหลังก็มีเขียนว่า babalah ด้วยนะจ๊ะ และตรงตูดตลับนะคะ ก็นะคะมีช่องระบายอากาศนะคะ ถ้าสาวๆที่มีริ้วรอยนะคะ มีจุดด่างดำเล็กน้อย แล้วก็แบบต้องการการปกปิดนะคะ แล้วก็กันน้ำได้กันเหงื่อนะคะ สาวๆที่ทำกิจกรรมกลางแจ้ง สาวๆที่แบบมีผิวหน้ามันเหงื่อออกง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแนะนำเป็นแป้งบาบาร่าสูตรใหม่ เพราะตัวเนี้ยเขาสร้างมาสำหรับควบคุมความมัน หรือว่าสร้างมาให้กับสาวผิวมันโดยเฉพาะนะคะ แต่สำหรับพี่อ้ำนะคะ คือตอนนี้หน้าแหกหนักมาก วันนี้พี่อ้ำก็เลยต้องเอาตัวช่วยมาเป็นตัวนี้ค่ะ Estee Double Wear เอามาลงก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงแป้งมันจะได้ full coverage แบบแน่นเลยแน่นจริงๆเลยอย่างนี้เลยนะจ๊ะ อ้ำเลือกใช้ตัวฟองน้ำไข่ของ Beauty Blender นะคะ ในการช่วยลงตัวรองพื้นของ Estee มันจะทำให้ลงรองพื้นง่ายและเนียนขึ้นค่ะ อันนี้เอาไปชุบน้ำให้หมาดๆก่อนนะคะ ก่อนจะมาลง การเล่นสงกรานต์เราควรจะใช้พวกอะไรที่มันเป็นเหมือนเป็นพวกเนื้อครีมมันจะติดทนกว่าพวกเนื้อฝุ่นนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะพี่อ้ำต้องแบบว่าจะไปเล่นสงกรานต์ใช่ไหมก็ขอแบบว่าใช้พวกเนื้อครีมนิดนึง วาดลงไปเลยค่ะประมาณนี้ แล้วก็ใช้ฟองน้ำไข่อันเดิมเนี่ยนะคะ ในการช่วยเกลี่ย ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะเป็นการลง blush on อ้ำก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Essence ค่ะ และตอนนี้นะคะก็เตรียมผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ลงรองพื้นไปแล้วแล้วก็ลง blush on ลง contour ลง shading ลงไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดแล้วขั้นตอนต่อมาก็จะมาเซตรองพื้นอะไรพวกนี้นะคะด้วยแป้งตัวนี้ค่ะเป็นแป้ง babalah นะคะเป็น babalah ตัวใหม่ล่าสุดนะคะเวลาพี่อ้ำลงก็จะ tap tap แบบนี้ไปนะคะแบบนี้จะไม่ลากนะจ๊ะ tap ลงไปค่ะ tap ไปจนทั่วใบหน้าเลยนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหมหน้าเราก็จะเนียนยิ่งขึ้น เอาน้ำใส่ยางน้ำดับเพลิงมาฉีดก็ไม่หลุดจ้ะพูดไว้เลยแน่นขนาดนี้ สึนามิเหรอทำอะไรฉันไม่ได้ หน้าแน่น หูด้วยนะหูด้วยหูด้วย เออเวลาไปเล่นสงกรานต์อ่ะพี่อ้ำก็จะบอกไว้อย่างหนึ่งนะคือ พี่อ้ำอ่ะไม่ชอบปล่อยผมเพราะบางทีแบบโดนกระชากกระชากก็จะพยายามมัดผมแล้วพวกเครื่องประดับเนี่ยเอาออกให้หมดนะบางทีบางคนเราไม่รู้หรอกว่าเรารู้จักเขาดีหรือเปล่าบางที โดนดึงไปเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ตัวใช่ไหมเพราะนั้นเอาออกนะคะก่อนไปเล่นสงกรานต์แล้วคอนแทคเลนส์นะคะเรื่องจริงแล้วไม่ควรใส่ควรจะใส่แว่นไปเพราะว่าเวลาเราโดนสาดน้ำบ่อยๆพวกเชื้อโรคน้ำสะอาดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้มันเข้าตานะคะมันจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคทำให้ตาอาจจะบอดได้เนาะคิ้วเจลแบบนี้ของแบรนด์เธอคอสเมติกจ้า ค่อยๆไปอย่างนี้นะคะอย่าเพิ่งบรึบไปนะคะค่อยๆไปทีละนิดค่ะ ตรงหัวคิ้วจะเบามือนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้นิ้วนะคะค่อยๆถูลงมานิดนึงนะคะไล่ลงมาที่ดั้งเลยค่ะมันก็จะดูฟุ้งด้วยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยค่ะดูสวย ในส่วนของตานะคะพี่อ้ำเลือกใช้ตัวนี้นะคะของเมรินดานะจ๊ะเป็นอายแชโดว์นะคะเบอร์ศูนย์สี่ Glow นะคะเป็นสีทองค่ะพี่อ้ำเคยลองใช้แล้วนะคะคือมันติดทนนานมากคือแบบทนสุดๆนะคะมันจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ การทาอายแชโดว์ตัวนี้นะคะไม่เหมาะกับการใช้แปรงค่ะใช้นิ้วเลยจ้ะ ลงไปเลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะได้ความวิตัวอายแชโดว์นะคะเราจะไม่ทาเยอะนะคะเราจะทาแค่สีเดียวแล้วก็เน้นหัวตานิดนึงเน้นสีเบาๆนะคะเพราะว่าการที่ทาอะไรที่มันเยอะและเน้นสีเข้มจัดจ้านเกินไปเวลามันไหลออกมาแล้วมันจะน่ากลัวมากนะคะสมมติว่าเราทาสีอ่อนแบบนี้นะคะแล้วเวลามันเริ่มหลุดไปอะไรเงี้ยมันจะดูไม่น่าเกลียดเท่าเวลาที่เราแบบว่าเหมือนประมาณว่าเราทาสีเข้มเวลาหลุดแหว่งไปเนี่ยมันจะเห็นชัดมากค่ะจริงๆลุคสงกรานต์อ่ะไม่ค่อยอยากจะให้แบบว่ากรีดอายไลเนอร์เลยเพราะว่าอายไลเนอร์นะมันก็อยู่กับเราได้แต่ว่าเราไม่มั่นใจว่ามันจะทนกับเราทั้งวันจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางทีน้ำเข้าตาขยี้ไปขยี้มานะคะไม่มีเครื่องสำอางอันไหนที่มันกันน้ำแล้วกันได้ทั้งวันจริงๆสมมติว่ามันกันมันก็กันได้ระดับหนึ่งถ้าเราไปแช่ทั้งวันอ่ะยังไงมันก็ต้องมีแบบเสื่อมประสิทธิภาพบ้างแต่ไม่ได้แบบว่า
ตัว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะยังติดอยู่อะไรเงี้ยแต่ติดไม่หนักไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้ จริงๆมันแล้วแต่คนนะว่าจะเขียนหรือเปล่าแต่วันนี้พี่อ้ำใช้ลิปทินตัวนี้ละกันในการเขียนขอบตาให้ดูเนาะ เขียนไปที่ line inner นะจ๊ะ พี่อ้ำบอกไว้ก่อนเลยนะว่ายิ่งเราแต่งเยอะมากๆเรายิ่งใช้เครื่องสำอางเยอะมากๆโอกาสหลุดมันก็เยอะวันนี้เราก็เลยใช้เครื่องสำอางให้น้อยชิ้นสุดๆนะคะวันนี้เราจะกรีดเราก็ไม่จำเป็นต้องกรีดตาบนแล้วพี่วันนี้พี่อ้ำก็เลือกใช้ L'Oreal Miss Manga นะคะเพราะว่ามันจะทำให้ขนตาดูฟูน่ารักแล้วมันก็กันน้ำกันเหงื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยแพนด้าเลยเดี๋ยวเราไปทดสอบด้วยกันว่า ทำแล้วนะมันจะกันได้จริงไหมวันนี้เราจะไปว่ายน้ำกันนะคะในสระคอรีเลยจ้า และตอนนี้ก็ปัดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็จะใกล้จะ finish look แล้วคือวันนี้จะบอกว่าที่พี่อ้ำทาแก้มไปวันนี้นะเป็นสีอ่อนๆจะไม่เน้นสีเข้มมากอะไรอย่างนี้เพราะว่าไม่อยากแบบให้ดูรู้เยอะว่าเราแต่งหน้ามาเยอะไงวันนี้ก็จะเน้นแบบเป็น makeup ที่แบบเน้นเน้นปกปิดเน้นแน่นคือหน้าเนี่ยเราจะปกปิดพวกริ้วรอยก็คือด่างดำแน่นมากแต่ว่าส่วนอื่นๆเราก็จะแบบเบาๆนิดนึงนะจ๊ะวันนี้นะคะก็เลือกใช้ไอ้นี่นะคะลิปสติกของ Colourpop เป็นตัว Ultra Matte นะจ๊ะแน่นยิ่งกว่าสีทาบ้าน ต้องบำรุงปากให้ดีนะถ้าปากไม่ดีนี่คือทายากมากเวลาทาอย่าเม้มปากนะ เหนื่อยมากๆหายใจไม่ทันแล้วอะ เล่นนานมากแล้วอะแต่แบบ หวังว่าหน้าคงแน่นอยู่เพราะว่านี่ไม่ดูกระจกเลยนะคะก็อัดกล้องไว้ปกติ เดี๋ยวขอเล่นอีกสักพักมาดูกันว่า หน้ายังอยู่ครบไหมบ๊ายบาย